แนวคิดของเกม Fresh DAW ครับ ปอดปลอดภัย คือการที่เราสูดอากาศดีเข้าสู่ปอดของเรา ปลอดภัยจากภัยของบุหรี่ไฟฟ้านั่นเองครับ
สำหรับเกม Fresh DAW ปอดปลอดภัยนะคะ เป็นเกมที่จะเสริมสร้างความเป็นทีมด้วยค่ะ จะเล่นครั้งละ 4-8 คน และเหมาะมาก ๆ เลยค่ะสำหรับน้อง ๆ เยาวชนที่อยู่ในวัยอยากรู้ อยากลอง ในการที่น้องๆจะได้เรียนรู้ถึงผลกระทบด้านต่างๆ ทั้ง 4 ด้านค่ะ ตลอดจนจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อที่น้องๆ จะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ ได้ด้วยค่ะ
เราอยากมีบอร์ดเกมครับที่มีความเรียบง่ายและอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ตระหนักถึงผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้า เราจะมีการ์ดที่เรียกว่าการ์ดผลกระทบครับจะมีทั้งหมด4สีนะครับได้แก่ผลกระทบด้าน สุขภาพครับสีเหลืองนะครับผลกระทบด้านสังคมสีฟ้านะครับผลกระทบด้านรายได้สีเขียว และผลกระทบด้านจิตใจครับสีแดงนะครับและจะมีการ์ดที่เรียกว่าการ์ดเหตุการณ์ที่จะมีความเสี่ยงต่อการที่จะไปติดบุหรี่ไฟฟ้านะครับและอีกหนึ่งการ์ดครับจะเป็นการ์ดทางรอด ซึ่งจะระบุวิธีการที่จะทำให้เราห่างไกลจากการติดบุหรี่ไฟฟ้า หรือออกมาจากโอกาสที่เราจะต้องมีความเสี่ยงในการติดบุหรี่ไฟฟ้าครับและจะมีอีกหนึ่งการ์ดคือการ์ดเทคนิคที่จะเอาไว้เล่นกับเพื่อนๆที่ให้มีความสนุกมากขึ้นครับนี่คือองค์ประกอบของเกม Fresh DAW ครับ ครับวิธีการเล่นเกม Fresh DAW ปอดปลอดภัยนะครับเราจะเริ่มให้ผู้เล่นนะครับได้จั่วการ์ดจากในกองนะครับตรงนี้นะครับคนละ6ใบนะครับหลังจากนั้นครับก็จะให้ผู้เล่นคนแรกครับเริ่มการเล่นโดยการเลือกการ์ดผลกระทบนะครับจะลงไปนะครับอย่างเช่นผมจะลงการ์ดผลกระทบด้านสุขภาพครับคนถัดไปนะครับก็จะต้องลงการ์ดผลกระทบ ในสีอื่นๆที่ไม่ซ้ำกันนะครับ
สีฟ้านะครับผมกระทบต่อภาพลักษณ์ครับผม
ค่ะซึ่งคนต่อไปนะคะก็จะลงเป็นการ์ดผลกระทบนะคะสีเขียวค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบด้านค่าใช้จ่ายยารักษาโรคค่ะ
เมื่อลงการ์ดผลกระทบแล้วนะครับก็จะมีสิทธิ์ในการจับการ์ดเหตุการณ์ที่มีความเสี่ยงต่อการติดบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
การ์ดเหตุการณ์บอกว่าเสี่ยงติดบุหรี่ไฟฟ้าอยากเข้ากลุ่มเพื่อนอยู่ในกลุ่มส่วนใหญ่สูบบุหรี่ไฟฟ้าหมดเลยรู้สึกว่าถ้าไม่สูบจะเข้ากลุ่มไม่ได้ครับ
ครับเมื่อลงการ์ดเหตุการณ์แล้วนะครับคนที่จะต้องลงการ์ดต่อไปนะครับจะต้องลงการ์ดที่เรียกว่าการ์ดทางรอดครับที่มีความเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กับเหตุการณ์ก่อนหน้าที่ลงไปครับผมจะเลือกลงการ์ดทางรอดที่เขียนว่าสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดบุหรี่ไฟฟ้านะครับโดยจะต้องอธิบายให้เพื่อนๆที่เล่นเกมด้วยว่าทำไมถึงเลือกการ์ดใบนี้ผมบอกว่าผมจะเลือกเอาตัวเองเนี่ยนะครับออกจากกลุ่มเพื่อนที่ติดบุหรี่ครับโดยไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ไม่ติดบุหรี่ครับทำให้ลดโอกาสการติดบุหรี่ครับ และเมื่อผมลงการ์ดทางรอดแล้วก็จะสังเกตว่า จะมีระบุสีครับว่าคนต่อไปจะลงการ์ดผลกระทบสีอะไรนะครับเมื่อมีผู้เล่นไม่มีการ์ดนะครับก็จะต้องจั่วในกองนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะก็จะลงเป็นการ์ดสีเดียวกับการ์ดทางรอดคือสีฟ้าค่ะ
ผลกระทบนะครับด้านนะครับ เศรษฐกิจนะครับว่ามีค่าใช้จ่ายจากบุหรี่ไฟฟ้านั่นเองครับ
ผลกระทบต่อจิตใจครับสีแดงครับ
ความดันโลหิตสูงครับผม แล้วก็เปิด การ์ดอีเวนต์ครับ ซึ่งสถานการณ์เสี่ยงติดบุหรี่ไฟฟ้าเห็นรุ่นพี่สูบแล้วเท่ รู้สึกว่าดูดีและอยากทำตามครับ
ค่ะซึ่งสำหรับคนต่อไปนะคะก็จะลงเป็นการ์ดทางรอดนะคะก็จะเป็นการ์ดทางรอดที่มีในมือค่ะก็คือการปรึกษาคนใกล้ชิดนะคะโดยที่เมื่อเราเห็นว่ารุ่นพี่สูบแล้วเท่นะคะถ้าเราอยากจะเท่บ้างนะคะเราก็จะไปปรึกษาคนใกล้ชิดที่มีความน่าเชื่อถือ
ในการชนะของเกมนี้ครับถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งนะครับลงการ์ดหมดในมือนะครับก็จะเป็นผู้ชนะนะครับส่วนเมื่อเล่นครบ5ครั้งแล้วนะครับ ก็จะเอาการ์ดที่เหลือนะครับมาดูกันว่าเหลือคะแนนเท่าไหร่นะครับโดยแต่ละคนครับจะมีค่าคะแนนของปอดอยู่ที่20คะแนนนะครับโดยเอาตัวเลขที่อยู่ในการ์ดนั้นนะครับมาลบออกจาก20ครับคนที่มีค่าคะแนนของปอดเนี่ยเหลือเยอะที่สุดครับก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนั้นไปนะครับ
ฝากเกม Fresh DRAW ปอดปลอดภัย
ทำไมอ่ะ
ลืม
ฝากเกม Fresh DRAW ปอดปลอดภัยไว้ด้วยนะครับ